ณะที่พระจันทร์ฉายนั้นแม่
สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ พาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยรุ่นเล็กในอดีตครับ
ว่าซ้ายขวาหน้ามวยจังหวะนั้นได้เปรียบครับ
พระจันทร์ฉาย ป.เพชรน้ำทองครับมุมแดงเจอกับแสงมณี ส.เทียนโพมุมน้ำเงิน
รุ่นพี่
ชกกัน
น้อง
ในศึกเพชรสุภาพันธ์นัดใหญ่นะครับ
ดัง
วันที่ เก้า พฤศจิกายนปี ห้าห้า นะครับเวทีมวยลุมพินี แต่ว่าเป็นการป้องกันแชมป์ รุ่น หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
มาแล้วพระจันทร์ฉายฝ่าย
ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
แฟนมวยบางคน
ที่พระจันทร์ฉายเป็นแชมป์อยู่
แอคชั่นไปครับพระจันทร์ฉาย
นะครับ ป้องกันแชมป์ราชดำเนินแต่ไปชกลุมพินี
ขณะที่
นะครับถือว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งคู่ครับ
เกมตลอด
แล้วก็เป็นการใช้กรรมการของ เวทีมวยราชดำเนินทั้งหมดเลยนะครับ
พยายามจะ
ทั้งผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วก็ให้คะแนนสามท่านด้านล่าง นี่ครับ หมดยกแรกนี่พระจันทร์ฉายต่อ ห้าสี่ นะครับยกนี้ยกที่สอง
ทำอะไรไม่ถนัดครับ
ก็สุดยอดทั้งคู่แหละครับในช่วงเวลานั้น
ขยับ
โคจรมาพบกันถูกคู่ถูกเวลาเหลือเกินครับ
ออกไปเรื่อย
เสียบู้เมืองเพชรนี่ แม่ประกบมาแบบนี้นี่แฟนมวยเลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะเชียร์ใคร
ยังทำอะไรพระจันทร์ฉายไม่ได้เหมือนกันครับ
เพราะว่า ตอนนั้นนี่แฟนคลับเยอะทั้งคู่ครับทั้งพระจันทร์ฉายแล้วก็
ยังหาช่องหาจังหวะเข้าทำ
แสงมณี แสงมณีนี่จะได้เปรียบรูปร่างนะครับที่ยาวใหญ่กว่า จากอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นแล้วครับแสงมณีส่วนพระจันทร์ฉายนี่ยอดมวยบางประกอบครับเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร คู่เอกวันนั้นนี่ก็คือคู่นี้นะครับส่วนคู่รองเนี่ยก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีแพ้ยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์นะครับ สิงห์ทองน้อยปอเตลกุลแพ้เสกสรรออกขวัญเมืองครับ
เลยครับดูครับ
เพชรทวีสกิติชัยชนะยอดทองไทยสอสมหมายฮะ
เก็บแข้ง
หรือว่ายอดทองไทยปอเตลกุล
ซ้ายของแสงมณีแล้วก็ รอโต้จังหวะสอง
ยกวิทยาเพชรสี่หมื่นแพ้นิววังจันทร์ประกรณ์พรสุรินทร์ครับ แล้วก็ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับแพ้น็อกให้กับน้องเบียร์โชคอำวงยกแรกเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วก็เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้นี่ราคาก็ขยับเลยครับดูครับ
ส่วนคู่นี้
ยกขวาบังแล้วก็ดึง
ยกที่สองครับ ชกเป็นคู่เอกเลยครับวันนั้น
ได้ลูกสวยงาม
แฟนคลับมาเชียร์เยอะทั้งคู่ครับโดยเฉพาะแสงมณีนี่เจ้าของฉายาขวัญใจนักเรียนครับ มีนักเรียน เพื่อนนักเรียนนี่มาเชียร์กัน
มา หมด
โอ้โห
ราคาเลยขยับไหลนะครับพระจันทร์ฉายต่อในราคา
หลายสิบชีวิตครับ หมดสองยกนี่โอ้โหราคาอยู่ที่
ต้องบอกว่า
พระจันทร์ฉาย
ราคา
ต่อถึง สองหนึ่ง เลยนะครับ
พระจันทร์ฉาย
แม่แฟนมวยเชื่อในเรื่องของ จังหวะฝีมือสมองมวยเหลี่ยมมวยแหละครับ โอ้โห สองหนึ่ง เลยฮะ แม่แต่ว่า
แสงมณีรู้ว่าเป็นรอง
แสงมณีตอนนั้นนี่สดเหลือเกินครับเดี๋ยวดูครับว่าเกมการชกจะเป็นยังไง
วางซ้าย
นะครับหลายคนอาจจะเคยดูไปแล้วครับ
ซ้าย
แต่ว่าดูอีกก็มันอีกครับ คู่นี้รับรองไม่ผิดหวังฮะ
ที่ลุมพินีนี่
โยกเข้าหาครับแสงมณี
เปรียบครับ อ่ะขวาของพระจันทร์ฉายไม่เข้า
เตะซ้ายครับพระจันทร์ฉายก็
แสงมณีเบียดเข้าหา
มานิ่งเหลือเกินครับ เรื่องฝีมือนี่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับโอ้โหพระจันทร์
จับแล้ววางซ้ายขวา ที่สองนี่
แสงมณีเบิ้ลแข้งซ้ายมาสองเลยฮะ
เข้ามานี่เจอถีบเลยครับพระจันทร์ฉาย
ซ้ายทั้งแถบแล้วครับแสงมณี
อย่างนี้นี่เสียเปรียบแน่ครับ
นี่ครับ
พยายามจะโต้ขวาก็ไม่เข้า
ซ้ายยาวๆอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป
สายของแสงมณีเริ่มทำงานครับ
พระจันทร์ฉายก็ มาขวานี่เตะเร็วแล้วครับโอ้โหแข้งซ้ายของแสงมณีโอ้เตะแม่นมากครับ
ดูแล้ว
เตะได้เข้าเป้าหลายแข้งแล้วครับถึงตอนนี้
ตามก็ว่า จะออก
นี่ครับแข้งซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
อะไร จะออกยังไงครับ
เอาละครับตอนนี้ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
ขวาของพระจันทร์ฉายเตะไม่ถึงเลยครับเจอซ้ายของ
โอ้โหดูฮะพอแสงมณีเตะเข้านี่
แล้วแก
เสียงเชียร์นี่ดังลั่นเลยครับ
แก ด้วยครับแสงมณี
ราคาตอนนี้นี่ปั่นป่วนแล้วนะครับ แม่เพราะว่ายกนี้พระจันทร์ฉายรับแข้งเยอะเหลือเกินครับ
ยอม แสงมณีนะครับเพราะนี่
เอาละครับสองยกสองหนึ่งถึงตอนนี้ชักไม่แน่ซะแล้วครับ ดูครับทั้งใหญ่ทั้ง
เบียดไล่แขน
สดครับทางด้านแสงมณี ช่วงเวลานั้นนะครับ
แลก
เดี๋ยวดูครับว่า
คนละดอกคนละทีครับ
ปลายปลายนี่จะเป็นยังไงครับ
ดูไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
โยกเข้าหาครับ
อยู่วงนอกนี่แสงมณีรอจังหวะสลับแทง
ดักแทงครับแสงมณี แม่ตอนนี้นี่เริ่มมั่นอกมั่นใจแล้วครับ
นี่วุ่นวายแล้วครับ
ส่วนพระจันทร์ฉายถึงตอนนี้ออกอาวุธยังไม่ชัดเจนนะครับ
ฉาย
ดูครับแสงมณีชิงเตะก่อนครับ
เจอซ้ายดอกนี้
ช่วงขานี่ยาวกว่าครับ
กาข้ามไปอยู่แสงมณีแล้ว
เตะแล้วถีบแล้วก็ทำให้พระจันทร์ฉายโต้ไม่ได้ครับ
แสงมณีสับ โยก
นี่ครับโอ้โห
ขวาซ้ายสวน
เต็มแข้งครับ
พระจันทร์ฉายพยายามจะเอา
โอ้โหยกนี้นี่ต้องบอกว่าพระจันทร์ฉายรับแข้งเยอะเหลือเกินครับ
โดนเข้าไปนี่
สถานการณ์เริ่มจะพลิกกลับแล้วครับตอนนี้
โดนดอกสองดอกนี่ราคาขยับทันทีครับ
รับแข้งเยอะ
พลิกกลับ
ไม่เป็นผลดีครับพระจันทร์ฉาย เสียบเข่าครับ
แล้วโดนต่อโดน
เสียบอีกทีนึงครับโอ้โห
โดน
แม่กระโดดเสียบดื้อๆเลยครับ
ลำบากครับมวย
นี่แหละครับความเล็กความใหญ่เริ่มจะมีผลแล้วครับ อืมสถานการณ์พลิกแล้วครับตอนนี้ ข้ามมาอยู่แสงมณีแล้วครับ
ขยับเข้ามาอยู่ในช่วงปลายยก
นี่ครับซ้ายยาวๆโอ้โห
ซ้ายของแสงมณี
นี่ครับเตะอัดไปเลยครับ
ดอก
เต็มแข้งครับ
โอ้ดอกที่สองนี่
หมด สามยกครับ ราคากลับมาอยู่ที่แสงมณีเป็นต่อ สองหนึ่ง ครับ
กลับเลยครับมาที่
อ่าเดี๋ยวดูยกสี่ฮะ
ชนะราคาสองต่อ
พระจันทร์ฉายช้าไม่ได้แล้วครับ
ยกที่สี่ครับ
ยกแข้งอ่ายกสามรับแข้งเยอะเหลือเกินโอ้โหจังหวะนี้
เหลี่ยมของแสงมณีโอ้โหกรรมการเตือน
แสงมณี หักเอาพระจันทร์ฉายล้มลงไปอีกฮะ
อย่าซ้ำนะครับ
อืมนี่ครับซ้ายยาว
นี่ก็บางบางครั้งบางโอกาสนี่นักมวยไม่ได้เจตนา
โอ้โห ดูครับว่าพระจันทร์ฉายก็พยายามจะเร่งขึ้นมาครับ
บนเวทีนั้นบางบางครั้งบางทีอารมณ์พาไปครับ
เสียบเข่า เด้งตีครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ แม่ทั้งคู่นี่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพแล้วครับ โอ้เตะไม่เข้าครับ
แกไม่ได้ตั้งใจ
นี่ครับดึงหลบแล้วเตะซ้ายครับแสงมณี โอ้โหยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ
แฟนมวยนี่
ตอนนี้
นี่เตือน
ดักแทงเข้าไปอีก
เลยครับ ปัจจุบัน
ดูครับเริ่มจะโชว์ความเหนือชั้นแต่ว่าพระจันทร์ฉายไม่ยอมง่ายๆครับ
มาที่แสงมณี
เดินอัดเดินชน
นะครับดูครับ สภาพ
กดแขนไล่แขนเอาไว้ครับนี่ฮะเด้งตี
กว่า
เน่งตีครับ
โดนต่อโดนนี่แสงมณีนั้นไม่ยุบเลยครับ
ขยับเดินครับมองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกเดินแล้วครับไม่มีทางเลือกอื่นครับสำหรับพระจันทร์ฉาย
จะวางแข้ง
สถานการณ์ เริ่มจะเป็นรองพอสมควรครับ
เตะ
โอ้โหดูฮะ
คืน
แม่เตะไม่เข้าครับแข้งขวาของพระจันทร์ฉาย
ชนะน้อยเป็นชนะ
แสงมณีตอนนี้นี่
ดี
ชกแบบตีหัวเข้าบ้านครับ ไม่แลกไม่ปะท้ารอบังรอโต้ฮะ
วงในนี่
แม่วงในก็ไม่ค่อยชัด
ไม่ถนัดราคายิ่งขยับครับ
ยังต้องเดินครับ
ภาษามวยบอกว่านอก
แข้งซ้ายของแสงมณี
วางซ้าย
พยายามจะเกี่ยวล่างครับ
โยก สลับ
แข้งขวาของพระจันทร์ฉายครับซ้ายเบิ้ลไปสองเลยครับแสงมณี
ขาของ จะเล่ง
กระโดดเข่าลอยครับพระจันทร์ฉายอ้าวดูจังหวะนี้ครับ
ฉายเป็นชุด
พยายามจะโหนตี
แสงมณีล็อกล่างแล้วตี
แต่ก็ตีไม่ถนัดครับ แม่แสงมณีนี่ฉลาดครับ ลัดล่างแล้วก็ดันเข้าเชือกให้กรรมการแยกออกมา แข้งซ้ายครับ
ขยับเดินอีกครับพระจันทร์ฉาย
เสียบเข่าครับแสงมณี กระโดดเข่าลอยเข้าไปอีกครับแข้งขวาของพระจันทร์ฉาย อืมดูฮะ เสียบเข่าครับ
แล้วนี่ครับจังหวะ
ซ้ายขวาเบิ้ลไปสองครับไม่เข้าครับติดหมดเลยครับแข้งของพระจันทร์ฉาย
อยู่ในช่วง
แม่
ใจครับ
ยังไงครับโยกเข้าไปครับ แสงมณีนี่ก็มีโต้มีเถียงตลอดครับอ่ะจังหวะนี้ พระจันทร์ฉายเข็นเอาแสงมณีล้มลงไป ช่วงปลายยกที่สี่แล้วครับ
ต้องเร่งนะครับพระจันทร์ฉาย
ซ้ายของแสงมณีโอ้โหดูฮะ
นี่ตีซ้ายแล้วตั้งกำแพงคา
เตะแต่ละทีนี่
ลัดใต้
เอานะแข้งเตะครับมันก็
อย่างเดียวครับไม่มีเหลี่ยม
ชัดครับ ช่วง
การ
ตอนนี้นี่กำลังพยายามจะเร่งสุดชีวิตแล้วครับทางด้านพระจันทร์ฉาย แสงมณีนี่อาการมวยดีเหลือเกินครับต่อยแบบคึกคักครับ ดักเตะซ้ายเนื้อเน้นๆเนี่ย หมดสี่ยกครับ ยังอยู่ที่แสงมณีต่ออยู่ สี่หนึ่ง ครับก็ถือว่ายังไม่ห่างมากนะครับสำหรับพระจันทร์ฉายยังคงมีโอกาส ดูยกนี้ครับจะเร่งผ่านหรือเปล่าครับพระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉาย แสงมณี
แต่ว่าแสงมณีก็โต้ตลอดครับดักเตะซ้าย ขวาของพระจันทร์ฉายฮะ
ฉาย
เสียบเข่าอีกทีนึงครับ เบิ้ลมาสองครับแข้งของโอ้โหเตะกันไวมากๆครับ ซ้ายกับขวาแลกกันเร้าใจเหลือเกิน แม่แต่ว่า
หัวใจเหลือเกิน
ราคานี่ยังอยู่ที่แสงมณีนะครับ เพราะว่ามีโต้ มีเถียงตลอดฮะ
เข้ามาเบียดเข้ามา
ในขณะที่พระจันทร์ฉายแม่ดูเหมือนว่าจะช้าลงไปครับ
การวิ่งแข่ง
ดูครับตั้งกำแพงคาไว้เลยครับแสงมณี โอ้โหตอนนี้นี่ป้องกันตัวอย่างเดียวแล้วฮะ ตุนไว้เยอะครับช่วงต้นยก
แซงผลัดกันน
แสงมณีคุมส่วนพระจันทร์ฉายก็พยายามจะเร่งแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องยังไม่ประติดประต่อ
แสงมณีพยายาม
นะครับสำหรับอาวุธของพระจันทร์ฉาย
ซ้ายขวาของพระจันทร์ฉายพระจันทร์ฉายเบียดเข้าหาอีก
ดักแทงครับ
สลับ ล็อกใน
นี่ครับ
อาศัยลูกขยันครับเรียก
ดูครับพอวงในก็ล็อกลักษณะแบบนี้นี่ ไม่ชัดเจนทั้งคู่ ต่อยแบบคุ้มๆแล้วครับตอนนี้แสงมณี
วันนี้นั้นออกมาคุมเกมเยอะไป
ส่วนพระจันทร์ฉายก็ยังคงเดินแต่ว่า ดูเหมือนว่าจะช้าลงไป โดนแข้งซ้าย
รู้ตัวว่า
ขวาคืนเบิ้ลไปสองครับ แล้วก็จับในจังหวะนี้แหมพยายามจะหักให้ลง ไม่ลงครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ แสงมณีนี่มั่นอกมั่นใจแล้วครับตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่แสงมณีนะครับ เป็นต่อประมาณสิบช่วงตัว นะครับ ดูครับคุมแล้วครับตอนนี้
ใส่คะแนน
โอ้โหพระจันทร์ฉายก็สู้ยิบตาจริงๆครับแต่ตัวเล็กกว่าแล้วครับน่าเห็นใจฮะ พอแลกกันทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ความหนัก เป็นรองแสงมณีครับ
เริ่มขยับ
ราคาก็ขยับห่างออกไป เรื่อยๆครับ แข้งขวาครับ อืมยังไงครับเหมือนจะมั่นใจเหมือนกันครับทางด้านพระจันทร์ฉายแต่ทีมงานบอกขออีกนะครับ แข้งซ้ายของแสงมณีซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โห หนักกว่าครับซ้ายหวดไปแต่ละทีนี่ อย่างกับเอาไม้หน้าฝามฟาดเข้าไปครับ วงในก็ไม่ค่อยชัดเจนครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ เข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฟลายเวทราชดำเนินจะ อยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนที่ครับ ซ้ายครับแสงมณี โอ้โหครับดักแทง พระจันทร์ฉายเบิ้ลมา สอง สาม เลยครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างฮะ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วก็เป็นทางด้านแสงมณีสอเทียนโพครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทอง สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ทั้งสามเสียงครับคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีมวยราชดำเนินมาครอง
เก้าสี่ จังหวัดนครราชสีมาคว้าแชมป์มาครองครับ